ท่านสุดท้ายนะครับของสมาชิกที่จะอภิปรายวันนี้ครับ เชิญครับคุณชิบจิตนิยมครับ
กราบเรียนท่านประธาน ผมชิบ จิตนิยม สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ เท่าที่ฟังมีหลายท่านพูดถึงแถลงการข้อ ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งว่าด้วยความร่วมมือทางกฎหมาย กระบวนการยุติธรรม และการส่งผู้ร้ายข้ามแดน รวมถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ สาระสำคัญก็คือรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยจะดำเนินการทุกวิถีทางที่สอดคล้องกับกฎหมายของตน เพื่อรับประกันว่าบุคคลจะไม่ต้องโทษประหารชีวิต รวมถึงผู้ที่ไทย ได้ขอให้มีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนที่ต้องไม่รับโทษประหารชีวิตในไทยเช่นกันนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่เราเป็นประเด็นสำคัญที่ทางสหภาพยุโรปให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ และจะเห็นได้ว่าสหภาพยุโรปเองนั้นก็ถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีหรือเป็นหัวหอกสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ ถ้าจะดูข้อมูลที่เป็นรูปธรรมนะครับ มีรายงานขององค์การนิรโทษกรรมสากล ซึ่งเปิดเผยว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าคดีความซึ่งมีการประหารชีวิตนั้นเพิ่มสูงสุดในรอบเกือบสิบปีนะครับ ตั้งแต่มีการบันทึกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าโทษประหารชีวิตยังมีอยู่เยอะโดยเฉพาะในตะวันออกกลาง แล้วก็มีหลายประเทศนะครับ ถ้าจะเรียงลำดับก็คือ จีนนะครับ แล้วก็อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย โซมาเลีย รวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยครับ ในขณะที่ไทยนั้นก็ยังเป็นหนึ่งใน ห้าสิบห้า ประเทศที่ยังคงโทษการประหารชีวิตไว้ อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ โดยส่วนใหญ่โทษประหารชีวิตของไทยก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดด้วย ถ้าถามว่าปัญหานี้จะแก้อย่างไร ผมอยากเชิญชวนท่านสมาชิกทุกท่านลองถามดูนะครับว่าถ้าท่าน จะแก้จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย อยากให้มีหรือให้ยกเลิกโทษประหารชีวิตนะครับ มีผลการวิจัยที่น่าสนใจจากนิราโพลนะครับสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องโทษประหารชีวิตควรหยุดหรือไปต่อ ก็ปรากฏว่ามีการถามว่าโทษประหารชีวิตนั้นจะทำให้คดีอาชญากรรมลดลงหรือไม่ คนไทยส่วนใหญ่บอกนะครับว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้คดีอาชญากรรมลดลง ร้อยละสิบห้าจุดแปด บอกว่า อาชญากรรมเท่าเดิมครับ ถ้าถามว่าโทษประหารชีวิตควรมีต่อหรือว่าควรจะยุติลงนะครับ ปรากฏว่าคนไทย ร้อยละเก้าสิบสอง บอกว่าควรมีโทษประหารชีวิตต่อไป เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย ให้เกิดความเกรงกลัว ในขณะที่ร้อยละ เจ็ดจุดห้า เท่านั้นเองที่บอกว่าไม่ควรมีโทษประหารชีวิตต่อไปนะครับ เพราะว่าไม่เชื่อว่าจะทำให้อาชญากรรมลดลง ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับการวิจัยของนานาประเทศ ซึ่งบอกว่าการประหารชีวิตนั้นไม่ได้มีนัยสำคัญในการที่ทำให้อาชญากรรมลดลงเลยนะครับ ทางที่ดีก็คือจะเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตน่าจะเหมาะสมกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าหากดูข้อมูลเรื่องของการประหารชีวิตในไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จะพบว่ามีการลงโทษประหารชีวิตไปแล้ว สามร้อยกว่าคนนะครับ ข้อมูลล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคมปีนี้ มีโทษตัดสินประหารชีวิตอยู่รวม สามร้อยเก้าสิบ คน น่าเสียดายครับว่า เมืองไทยเรามีการลงโทษประหารชีวิตด้วยการฉีดยานะครับ ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปีครับ ที่เสียดายก็เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่มีการประหารชีวิตครบ สิบ ปีเนี่ย เราก็จะเข้าเกณฑ์ของประเทศที่ไม่มีการโทษประหารชีวิตโดยปริยาย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ คราวนี้มันพูดถึงว่าขณะนี้เนี่ย คนที่สนับสนุนไม่ให้มีการประหารชีวิตเขามองอย่างไร เขาบอกอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า เขามีความเกรงกลัวกันว่าบางครั้งการตัดสินประหารชีวิตนั้นอาจจะเป็นการตัดสินที่ผิดพลาด แล้วเราก็ไม่สามารถเรียกคืนชีวิตให้กับผู้ที่ถูกประหารชีวิตได้นะครับ อี ยู ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ถึงกับบอกว่าถ้าหากจะมีการรับสมาชิกใหม่ สมาชิกประเทศนั้นต้องยอมรับนะครับว่าจะไม่มีการประหารชีวิตในประเทศของตนจึงจะรับเข้าเป็นสมาชิกได้นะครับ ถ้าพูดถึงในอาเซียนบ้างว่ามีประเทศไหนที่ยังมีโทษประหารชีวิตหรือไม่มี กัมพูชา ฟิลิปปินส์ ยกเว้นโทษประหารชีวิตไปแล้วทุกประเภทนะครับ ส่วนลาว เมียนมาและบรูไนนั้น ยกเลิกประหารชีวิตในทางปฏิบัติ เพราะไม่มีการประหารชีวิตมา สิบ ปีแล้วติดต่อกัน ส่วนไทย อินโด มาเล สิงคโปร์ และเวียดนามยังใช้อยู่ครับ คราวนี้มาพูดถึง ข้อเกี่ยวเนื่องซึ่งเป็นข้อกังวลของทาง อี ยู เช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือเรื่องของ การก่อการร้ายและการส่งผู้ร้ายข้ามแดน ก็ปรากฏว่าขณะนี้เมืองไทยเรายังมีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับทั้งหมด สิบหก ประเทศนะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบว่าถ้าหากท่านติดตามข่าวจะเห็นว่าเมืองไทยก็มีกรณีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนค่อนข้างบ่อย วันนี้ไม่มีเวลาที่อธิบายมาก แต่ถ้าหากว่าท่านเพียง search คำว่าการก่อการร้ายหรือผู้ร้ายข้ามแดนเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆ จะเห็นว่ามีเยอะจนที่อาจจะเรียกว่าคาดไม่ถึงเลยนะครับ คราวนี้ขอแตะเรื่องที่หนึ่งนะครับว่าเรื่องของการก่อการร้ายเช่นเดียวกันว่าประเทศไทยนั้นความจริงแล้วเขาบอกกันว่าไม่ใช่เป้าหมายของการก่อการร้าย แต่ก็อาจจะหนีไม่พ้นนะครับ เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงให้ข้อคิดที่น่าสนใจนะครับก็บอกว่าประเทศไทยนั้น เข้าออกง่าย การตรวจตาไม่เข้มงวดนะครับ แล้วก็นโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ไทยกลายเป็นเส้นทางผ่าน และเป็นแหล่งพักผ่อนของคนที่อาจจะเป็นสมาชิกก่อการร้ายด้วย และเจ้าหน้าที่ไทยบางส่วนน่าสนใจครับเขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องการให้สินบนและเงินใต้โต๊ะอยู่แล้ว อุปกรณ์การตรวจจับเช่น ไบโอเมตริกส์ ก็ไม่มีการลงทุนอย่างจริงจัง ครอบคลุมไม่เพียงพอนะครับ ที่สำคัญข้อมูลหมายจับออนไลน์ที่เชื่อมโยงด่านชายแดนด่านพรมแดนทุกด่าน เพิ่งจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่กี่ปีนี้อันที่ผ่านมานี่เองครับ มีข้อมูลหลายอย่างที่เสียดายที่เวลาอาจจะน้อยไปหน่อย แต่ว่าข้อมูลจากสำนักข่าวกรองแห่งชาติเองก็มีการยอมรับนะครับว่าประเทศไทยนั้นอาจจะเป็นเส้นทางที่กลุ่มก่อการร้ายใช้เป็นเส้นทางไปยังพื้นที่เป้าหมายรวมถึงกลับภูมิลำเนาด้วย เป็นแหล่งพักพิงและก็เป็นฐานระดมเงินทุนสนับสนุนความเคลื่อนไหวของก่อการร้ายต่างๆนะครับ และโอกาสที่ไทยจะถูกใช้เป็นพื้นที่ในการก่อการร้ายก็มีอยู่เยอะทีเดียว โดยเฉพาะผลประโยชน์ของชาติอื่น อย่างเช่นสหรัฐจีนฝรั่งเศสและอิสราเอลเป็นต้นนะครับ อิสราเอล นี่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าทางสำนักข่าวกรองแห่งชาติเองก็ยอมรับนะครับว่ายังมีจุดอ่อนเรื่องที่ในการเชื่อมโยงฐานข้อมูลอย่างครอบคลุม มีเครื่องมือทางเทคนิคสำหรับการข่าวกรองที่ยังไม่ทันสมัยเพียงพอ อัตรากำลังนั้นไม่สอดคล้องกับภารกิจที่เพิ่มขึ้น ขาดเจ้าหน้าที่ซึ่งมีทักษะเฉพาะด้าน อย่างเช่นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาเป็นต้นนะครับ แม้แต่สำนักข่าวกรองแห่งชาติเองนะครับ ก็มีความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีทางไซเบอร์ด้วย วิธีการแก้ไขจะทำยังไงครับ ถ้าหากท่านดูตั้งแต่แรกๆจะพบว่าทางสหภาพยุโรปนั้น มีเงินทุนมหาศาลในการที่จะช่วยทั้งงานวิจัยและงานพัฒนางานความมั่นคง เบ็ดเสร็จนะครับ ตั้งเป้าไว้กว่า สี่ ล้านดอลลาร์ สี่ ล้านยูโรนะ สี่ล้านยูโรนะครับ ขออภัยฮะ ประมาณ สี่แสนล้านยูโรด้วยกันทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะหาทางออกในการที่หากเราไม่มีความเชี่ยวชาญด้านใด สหภาพยุโรปก็พร้อมที่จะให้เงินทุนสนับสนุนจำนวนมหาศาลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมถือว่าการทำความข้อตกลงกับสหภาพยุโรปครั้งนี้ จะเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญที่เราจะสามารถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าเสรีนะครับ เรื่องของสิทธิมนุษยชน นี่เป็นโอกาสทอง หลังจากที่เราเสียเวลามานานถึง ยี่สิบ กว่าปีอย่างที่หลายท่านแสดงความกังวลนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าความเชื่อมโยงความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นประตูสำคัญในการที่จะทำให้ประเทศไทยมีความโดดเด่น มีมาตรฐานอย่างที่สหภาพยุโรปเขาต้องการนะครับ ก็หวังว่าหลายท่านจะให้ความสนับสนุนกับร่างข้อตกลงนี้ครับ ขอบคุณครับ